เป็ดปักกิ่ง กระเพาะปลาน้ำแดง เต้าหู้เสฉวน ข้าวผัดหยางโจว เชื่อไหมครับ ว่าอาหารจีนหรูหรา รสชาติห่อเจี๊ยะ จะมาตั้งอยู่ในทุ่งนาไม่ไกลจากกลางเมืองกาญจน์ กินไรกาญจน์วันนี้ขอเสนอ ภัตตาคารหลงเปาติ่มซำ แค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมครับ ว่าของอร่อยร้านนี้คือติ่มซำ ร้านตั้งอยู่ซอยท่ามะขาม 5 ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่ม เมนูอาหารจีนมีให้เลือกหลากหลาย ดื่มด่ำกับบรรยากาศ เลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียวครับ ติ่มซำร้อนๆ ชาจีนเย็นๆ แล้วก็อิ่มเอมกับอาหารเหลา ในราคาย่อมเยา รับรองถูกใจคออาหารจีนอย่างแน่นอนครับ นำขบวนมาโดยเสี่ยวหลงเปา ขนมจีบไส้น้ำซุป ขอแอบกระซิบว่าอาจจะหากินได้ที่นี่ที่เดียวในเมืองกาญจน์ก็ได้นะครับ อร่อยจนลืมกลับบ้านกันเลยครับ <laughs> ตามมาด้วยขนมผักกาดรสเด็ด กระเพาะปลาเนื้อเนียน เด้งสู้ฟัน เพราะใช้กระเพาะปลาอย่างดี ปรุงโดยอดีตเชฟภัตตาคารโรงแรมดัง ซุปเสฉวนก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว เต้าหู้เสฉวนรสจัดจ้าน พริกเผาทีเด็ดของทางร้าน และเมนูอลังการที่งดงามราวกับงานศิลปะเลยนะครับ ดูสิครับบะหมี่ลอยฟ้า ราดหน้ามังกร จัดจานมาได้อลังการมาก ข้าวผัดหยางโจวรองเอาเต้าหู้เสฉวนมาราดก็ยิ่งทำให้อร่อยขึ้นไปอีก ไม่สงวนเคล็ดลับความอร่อยนี้นะครับ แม้ว่าตอนนี้ทีมงานจะเริ่มอิ่มกันแล้ว แต่หมี่ผัดฮกเกี้ยนก็เดินทางมาทำงานให้เราเจริญอาหารกันต่อ นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารจีนระดับเหลาอื่นๆอีกมากมาย กินไรกาญจน์นั่งชมทุ่ง Enjoy อาหารจีน ที่ภัตตาคารหลงเปาติ่มซำครับ ขอบคุณครับ